คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราได้มีโอกาสมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับสามย่านนะครับชั้น สอง นั่นเอง แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ็ม วี พี Clinic Thailand เขาบอกว่าที่นี่นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะทำเกี่ยวกับ surgery ต่างๆ consult นะครับเกี่ยวกับ anti aging หรือว่าทำปากกระจับทำจมูกทำตาสองชั้น หรือ Everything that all บนใบหน้าก็สามารถมาทำได้ที่นี่นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของการทำ STEMCELL-BOOSTER กับ Baby Injection แม่เรามีนัดกับคุณหมอแล้ว ตามเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ
เอพิวค่ะ เปรมาศิลวงศ์ค่ะ ปัจจุบันนะคะ พิวก็เป็นประธานกรรมการ เอ็ม วี พี Clinic Thailand ค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรวรดาภาต่อบุญศิริกรนะคะ ปัจจุบันนะคะเป็นประธานกรรมการนะคะ เอ็ม วี พี Clinic Thailand ค่ะ
อ่ะอยากให้คุณเอพิวเล่าถึงประวัติความเป็นมาของ เอ็ม วี พี Clinic Thailand นิดหนึ่งว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างอืม
เอ่อ เอ็ม วี พี Clinic Thailand ของเราอะนะคะก็เริ่มจาก
ครับ
เอ็ม วี พี Plastic Surgery Korea นะคะ
อืม
เราเปิดมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด ปีที่เกาหลีค่ะแล้วก็
อืมครับ
ด้วยความที่เราเนี่ยมีฐานและได้รับการยอมรับจากคนไทยค่อนข้างมาก
อือหือ
เรามีฐานลูกค้าเจ็ดถึงแปดร้อย
อืม
ถึงถึงขั้นล่าสุดก่อนที่เราจะมาเปิดที่เมืองไทยประมาณ
อืมครับ
หนึ่งพัน กว่าท่านนะคะ
อืมครับ
คราวนี้คือคนไทยที่ไปรับการศัลยกรรมกับคุณหมออะค่ะก็ติดใจทรีทเมนต์
อ่าฮะ ติดใจอ๋อ
ของเทคนิคของเกาหลีทั้งหมด
อ่าฮะ
ซึ่งเขารู้สึกว่าเขาไม่เคยเจอเทคนิคการทำทรีทเมนต์หรือว่าการทำสเต็มเซลล์ต่างๆ ตอนนั้นในเมืองไทยยังไม่มีเข้ามา
อืม อือหือ
แล้วก็คือแบบเหมือนคนไข้ก็เรียกร้องเยอะ ก็คุณหมอก็เลยบอกว่าเออเอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวเรามาเปิดให้ให้ลูกค้าของเราเป็นฐานที่นี่เผื่อว่าลูกค้าเนี่ยจะได้ไม่ต้องเอ่อบินไป
อืม ครับ อ่าฮะ บินไป consult ที่นู่นอืม
ทำพวกใช่เพราะถ้าอย่างศัลยกรรมอะค่ะเราก็จะให้บินไปที่โน่นอยู่แล้ว
อือหือ
แต่ว่า
อือหือ
ในส่วนที่เป็นทรีทเมนต์หรือว่าในส่วนที่เป็นสเต็มเซลล์เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสามารถทำที่นี่ได้และเหมือนว่ามาทำที่นี่ก็เหมือนเดินเข้าไปที่โรงพยาบาลที่สาขาเกาหลีของเราเลยใช่
ก็เลยอยู่ดี เรียกได้ว่าร้อยเคสก็ตอบโจทย์ลูกค้าได้ร้อยเคสเหมือนกันอ่าฮะ
ใช่เพราะปกติคือลูกค้าเคยไปใช้บริการที่เกาหลีแล้วชอบแล้วเห็นผลก็เลยมาใช้ต่อเนื่องที่เมืองไทยค่ะ
อ่าฮะเราชอบ แปลว่าที่นี่ต้องดูแลดีด้วยเพราะว่าเราก็คือมา consult เสร็จปุ๊บแล้วก็คือนำพาไปมีคนดูแลได้อย่างดีเลย
ใช่ค่ะก็คือพนักงานที่เนี่ยค่ะมาตรฐานพนักงานทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการนะคะก็คือจะได้รับการ
อ๋อ อือฮึ ครับ
training จากทาง
อือฮึ
ทางเกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะเพราะไม่เรามั่นใจว่าลูกค้าเข้ามาแล้วอะลูกค้าจะรู้สึกว่ามันมันถึงความต่างอะค่ะ
อืม อืมครับ
เข้าใจถึงความต่างว่าเอ้ยเราไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน
อื
ไม่ว่าการทำทรีทเมนต์หรือว่าคุณจะโบท็อกคุณต้องผ่านการ consult และดีไซน์ก่อนทุกครั้ง
อืมครับ
ซึ่งของเราเนี่ยจะเป็นจุดเด่นตรงนี้ค่ะ
อืมแล้วอย่างที่เมืองไทยนี่เปิดบริการมาแล้วกี่ปีครับ
ปีนี้เข้าปีที่สี่แล้วค่ะ เราเปิดมาแล้วสามปีนะคะ
อืม
ในการให้บริการคนไทยค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าลูกค้าก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องมากมายเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ทั้งฐานลูกค้าเก่าแล้วก็ฐานลูกค้าใหม่ค่ะ
อืมอ่ามาพูดถึงเรื่องการให้บริการกันบ้างเอ่อที่นี่มีการให้บริการลูกค้าอย่างไรบ้างครับ
ค่ะบริการหลักๆของเรานะคะก็จะเป็น STEMCELL-BOOSTER ค่ะเป็นการทำให้ผิวหน้าฉ่ำวาวนะคะเป็นส่วนผสมของ
อือฮึ
Stem Cell พืชค่ะกรด hyaluronic acid นะคะแล้วก็วิตามินมากกว่า
อืม
สามสิบ ชนิดค่ะซึ่งเป็นเคล็ดลับสูตรเฉพาะของ เอ็ม วี พี Korea เลยค่ะค่ะและนอกจากการทำ Stem Cell นะคะเราก็จะมีทรีทเมนต์เป็นโปรแกรมเด่นๆหลักๆของเรานะคะซึ่งมีชื่อเสียงมากนะคะก็จะเป็น Aqua Clean Oxygen นะคะแล้วก็มีทรีทเมนต์หลักๆอีกมากมายเลยค่ะ
นอกจากนี้นะครับที่นี่ก็ยังมีการนำเข้านะครับ product ใช้การทดแทนการฉีดมาเด้คอลลาเจนได้ด้วยนะครับถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะยังไงบ้างเอ่ย
ก็ ของเราก็จะเป็นตัว
อ่าฮะเอาตัวนี้เลยอ่า ฮะซิก้าเจลลี่ครับ
Cica Jelly Mask นะคะ ก็คือต้องเอ่ยก่อนว่า
อือหือ
ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในโรงพยาบาลศัลยกรรมในเกาหลีมานานแล้ว
อืมอ่าฮะ
แล้วก็จากที่กล่าวไปตอนแรกอะค่ะ ก็คือคนไข้ชอบติดใจแล้วเขาก็รู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยเขาก็ไม่ต้องการที่จะใช้เข็มเข้าไปฉีดหน้า
ครับ อืม ใช้เข็มเข้าไปบางคนอาจจะกลัวเข็มด้วยไม่รู้เจ็บไม่เจ็บไม่รู้แต่อันนี้คือวิธีการใช้คือทำการมาร์กปกติ
ใช่ ใช่ค่ะ คุณหมอก็เลยวิจัยออกมาว่ามาสก์หนึ่งแผ่นเนี่ยค่ะสามารถทดแทนมาได้คอลลาเจนได้หนึ่งครั้ง
อืม อ่าฮะ โอ้
แต่ว่าคุณหมอจะขอ
อ่าฮะ
strict นิดนึงนะคะ ก็คือเอาแช่เย็นแล้วก็มาร์กหน้าสี่สิบห้า
ครับ อือหือ
นาทีโดยที่ไม่ต้องล้างออก
โอ
ค่ะแล้วก็พักผ่อนได้เลย
้ ครับผมได้เลยมาถามถึงราคานิดนึงดีกว่าราคากล่องเท่านี้ราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
ราคานะคะ สิบ แผ่นนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ตกแผ่นละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ
โอ้โหโอเคถือว่าโอเคนะก็คือการฉีดมาได้ก็แพงกว่านี้นะตอนนี้ทำกลับบ้านได้ด้วยโอ้โหดีมากๆร้อยห้าสิบเก้าบาท
ใช่ ค่ะตกครั้งละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท ใช่จากมาเด้สองพัน
พูดถึงช่องทางการจัดจำหน่ายมาดีกว่ามีขายที่ไหนบ้าง
ค่ะตัว Cica Jelly Mask นะคะสามารถซื้อได้ที่ เอ็ม วี พี Clinic Thailand นะคะหรือถ้าอยากสั่งออนไลน์นะคะก็จะมีที่
อ่าฮะ
Shopee Lazada แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศของเราเลยค่ะ
อ่าต้องรีบไปหารองกันดูนะครับเรียกได้ว่าตอบโจทย์คุณผู้หญิงจริงๆสำหรับคนที่ต้องการความฉ่ำวาวขาวใสแล้วก็หน้าเด้ง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็สามารถเอ่อขับขับสารพิษเอ่อเครื่องสำอางที่ฝังอยู่ในผิวของเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามาเด้เขาจะช่วยบำบัดเรื่องนี้อยู่แล้ว
อืม อืม อืม
ค่ะโปรแกรม Stem Cell ของเรานะคะก็จะแตกต่างจากที่อื่นนะคะตรงที่ว่าเป็นการฉีดเข้าผิวหน้านะคะตัวนี้นะคะจะทำมาจาก Stem Cell พืชนะคะกรด hyaluronic acid นะคะและวิตามินมากกว่า สามสิบ ชนิดนะคะจะปักลงบนผิวหน้านะคะโดยใช้เครื่องสูญญากาศนะคะปักเข้าไปนะคะลึก หนึ่งจุดสี่ มิลนะคะหลังจากนั้นค่ะหลังจากรอยหายแล้วประมาณ สามถึงห้า วันเนี่ยค่ะก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าผิวเนี่ยรู้สึกว่ารูขุมขนกระชับผิวเนี่ยฉ่ำวาวผิวอิ่มน้ำแต่งหน้าติดมากขึ้นค่ะ
ถามนิดนึงแล้วกันว่าตัว Stem Cell Skin Booster มีประวัติความเป็นมาอย่างไรเรื่องข่าวว่าเป็นเจ้าแรกด้วยที่นำเข้ายังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะก็เป็นเจ้าแรกเนื่องจากจริงๆแล้วเกาหลีเนี่ยนะคะเขาจะมีมานานแล้วใช้กันอย่างแพร่หลายในประเทศเกาหลี
อ่าฮะ อืม
แล้ว ทางเราเนี่ยพอมาเปิดสาขาไทยเนี่ยเราก็จะเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่เรานำนวัตกรรมตัวนี้เข้ามาค่ะและแล้วเราก็ได้การันตีจากลูกค้ามากกว่า หนึ่งหมื่น หน้านะคะทั้งประเทศเกาหลีและประเทศไทยค่ะว่าเห็นผลจริงค่ะแล้วก็ดีมากค่ะและก่อนการทำโปรแกรม Stem Cell ทุกครั้งนะคะไม่ต้องกลัวนะคะเราก็จะมีการเข้าพบแพทย์นะคะเพื่อวินิจฉัยผิวหน้านะคะและก็เป็นการทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะที่ถูก train จากเกาหลีเรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับท่านใดที่ต้องการจะติดต่อเข้ามาทาง เอ็ม วี พี Clinic Thailand นะครับ ติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างเอ่ย
ค่ะสามารถติดต่อนะคะได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ หก สี่ หก หก เก้า หก ห้า หก สอง นะคะหรือ ไลน์ แอดนะคะ แอท เอ็ม วี พี Clinic Thailand นะคะมีแอดด้านหน้าด้วยนะคะหรือช่องทางทาง Facebook แล้วก็ Instagram ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณหมอแหมคุณหมอน่ารักมากเลย วันนี้อยากจะมาปรึกษาเขาบอกว่าที่นี่ดังเรื่องเกี่ยวกับ STEMCELL-BOOSTER กับ Baby Injection อ่า
โอเค
ยังไงครับคุณหมอทำแล้วมันเป็นยังไงบ้างผลที่ทำได้แล้ว
ก็ปกติสเต็มเซลล์ที่นี่นะคะก็จะเป็นสเต็มเซลล์จากพืชเนาะแล้วก็มีส่วนผสมของ
ครับ อือหือ
hyaluronic acid รวมถึงมีวิตามินมากกว่า
อ๋อ
สามสิบ ชนิดเนาะเอ่อหลังทำเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้เนาะก็จะทำให้หน้าของคนไข้เนี่ยเอ่อ
อืม อือหือ อือหือ
แน่นแล้วก็รู้สึกอิ่มน้ำฉ่ำวาว
อืม อ๋อมันจะฟูขึ้นด้วยอ๋อ
ใช่รู้สึกฟูขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยรู้สึกแข็งแรงมากขึ้นแต่งหน้าก็รู้สึกติดทนมากขึ้นด้วยค่ะ
อือหือ อ๋อ เรียกได้ว่าออกไปโดนไฟเราเป็นพิธีกรที่โดนไฟหนักๆคือมันต้านได้เลยมันป้องกันได้เลยอ๋อ
ใช่ ใช่
แล้วนี่มันทำให้หน้าเด็กลงด้วยใช่ป่ะฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคต้องลองนะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราไปลองกัน
โอเคได้ค่ะ
ครับ
Cleansing นะคะ
ครับ
เย็นนิดนึงนะคะ
โอ้เย็นมากเลย <laughs> อันนี้ก็คือล้างเครื่องสำอางออกก่อน
ใช่ค่ะทำความสะอาดผิวก่อนใช่ค่ะ
เอ่อรูสิ่งสกปรกอะฮะ อือฮึ
แล้วก็จะสครับผิวช่วยในการผลัดเซลล์ผิวก่อนที่จะทำพวกสเต็มเซลล์ค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อไอตัวสเต็มเซลล์เนี่ยพอเราเรา scrub เสร็จแล้วมันจะเข้าไปชั้นลึกขึ้นเหรอครับหรือว่า
ใช่ค่ะก็คือว่ามันจะซึมสู่ชั้นผิวได้มากขึ้น
อืม อืม
ประสิทธิภาพการรักษาก็จะเห็นผลได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
อืมครับ
ตัวนี้จะเป็น scrubber นะคะเป็นการใช้เครื่องเสียง sonic นะคะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวนะคะ
อ่าตอนนี้ก็คือเอายาชาออกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการอะไรนะครับพี่
อ่าก็จะทำสเต็มเซลล์ค่ะ
อันนี้คือการยิงสเต็มเซลล์
ใช่ค่ะ
มันเหมือนหัวเข็มยิงเข้าไปบนเนื้อหน้าเรานะครับ
ใช่ค่ะก็จะเป็น microneedle ค่ะ
อันนี้มันยิงความลึกเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ตั้งอยู่ที่ สองจุดหก ค่ะ
สองจุดหกอันนี้คือปกติเนาะ
แต่ปกติ ไม่ค่ะปกติทั่วไปจะตั้งอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ถึง สองจุด
แปลว่าหน้าเราหนามากแต่มันไม่รู้สึกเจ็บนะคุณผู้ชมเหมือนว่ามันมันทื่อๆคือเราทายาชาไว้หนาอยู่แล้วถูกป่ะฮะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ไม่เจ็บเลยอ่ะ
อันนี้ก็จะเลือกตามสภาพสภาพผิวค่ะความลึกอะไร
อ๋อสภาพผิวอ๋อความลึก
นี่ผู้ชายอาจจะใช้ความลึกเยอะหน่อย
เพื่อเพื่อยิงเข้าไปลึกๆแล้วมันจะทำให้รูขุมขนกระชับขึ้น
ใช่ค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
หลังทำสเต็มเซลล์นะคะเราสามารถทำ
ครับ
Baby Injection ได้ต่อเลยนะคะก็
อืมครับ
Baby Injection ก็จะเป็นพวก ดี เอ็น เอ
อือหือ
ที่สกัดจากแซลมอนเนาะ
อ
แล้วก็มีไฮยาผสมเหมือนกัน
ื ม
เวลาฉีดเนี่ยเราก็จะฉีดเพื่อเติมเต็มผิวให้มันแน่นมากขึ้น
อืม อืม
แสงมันจะจ้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวลองดูถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวบอกนะคะ
อ่าตอนนี้นะครับก็ทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เกี่ยวกับการทำ STEMCELL-BOOSTER และ Baby Injection นะครับ เรียกได้ว่าหน้าเรียกได้ว่ากระชับ ขาวกระจ่างใสแล้วก็ฉ่ำวาวอย่างที่บอกนั่นเองนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามาทำแบบนี้ ก็สามารถมาปรึกษาได้ฟรีนะครับ เอ็ม วี พี Clinic Thailand ที่ สาม ย่านนั่นเองนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เอาละอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ กับเขาเรียกว่า Cica Jelly Mask เคยทำมาได้ใช่ไหมตัวนี้ตอบโจทย์มากๆสามารถซื้อกลับบ้านได้เลยนะครับ ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท มีทั้งหมด สิบ แผ่น นี่นำเข้าจากเกาหลีนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ